ซึ่งตอนนี้พ่อแม่เป็นกันอยู่หลายบ้านนะคะ ที่แบบว่าตามใจลูกก็รักลูกไงนะคะ แต่บางคนอาจจะเป็นความรักที่แบบสื่อสารแบบผิดๆ บางบ้านเนี่ยไปถึงขนาดที่แบบว่ายอมไปติดหนี้เพื่อซื้อ iPhone เครื่องใหม่ให้ลูกอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบมีแน่นอน ผลกระทบ สาม อย่างที่พ่อแม่จะต้องเจอเลยนะคะ ก็คือว่า หนึ่ง เลย ลูกก็จะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ถ้าวันนี้เราให้ได้ แต่ถ้าวันหนึ่งอะแม่ให้ไม่ได้ล่ะ ลูกอาจจะแบบโวยวายเหมือนที่เราเห็นบางบ้านเนอะไปนอนกลิ้งอยู่กับพื้นกลางห้างไปกรีดกรีดใส่พ่อแม่ใช่ปะ สองก็คือว่ามันเหมือนวันนี้เราไม่สามารถจะสอนลูกเราได้แล้วอะไม่สามารถจะสั่งเขาได้แล้วอะเขาเรียกว่ากำลาบไม่ได้แล้วอะเพราะลูกแบบขอโทษนะขี่คอเราได้แล้วอะใช่ไหมคะเพราะว่าเขาก็จะคิดว่าเออเขาอะเป็นใหญ่ในบ้าน เพราะฉะนั้นอะมันมีผลกระทบมากแน่นอน อันดับที่สามเลยที่สำคัญมากๆ ก็คือว่าลูกก็จะเป็นคนที่ทำไม อาจจะไปทำอย่างนี้กับคนอื่น ที่แบบฉันน่ะ ทำไมเธอไม่ตามใจฉันน่ะไม่คิดถึงคนอื่นก่อน ไม่เคยคิดว่าเออมันจะกระทบกับคนนี้ยังไง ไม่เห็นอกเห็นใจคนน่ะ ถ้าอย่างเงี้ยในอนาคตอะเด็กก็จะไปอยู่ในสังคมที่ยาก ยากกว่าเดิมเขาจะแบบว่าเออ ไปทำงานกลุ่มเพื่อนอาจจะแบบคนนี้มันก็คงจะเผด็จการอะมันก็คงจะแบบทำตามในสิ่งที่เขาอยากได้อะโดยที่ไม่คิดถึงเพื่อนก่อนอะไรเงี้ยใช่ไหมคะอันเนี้ยน่าเป็นห่วงค่ะ